สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเขมรเดือดจัด หลัง WMO ปลดแชมป์และแบน ธิเอโก เทเซียรา ไอดอลกุน ขแมร์ โดยทางเพจ WMO World Muay Thai Organization ได้โพสต์เอาไว้ว่า เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม ในการแข่งขันมวยไทยรายการ Apex Fight Series ที่ประเทศเยอรมนี นายธิอาโก เทเซียรา ได้คว้าแชมป์รุ่นมิดเดิลเวท ขององค์กรมวยไทยโลก หรือ WMO อย่างไรก็ตาม หลังจากตรวจสอบการกระทำของเขาอย่างละเอียด ทั้งก่อนและหลังการชก เราพบว่าพฤติกรรมของเขาทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำของเขาได้รับแรงจูงใจทางการเมือง และไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา เขาตั้งใจที่จะทำให้กีฬาแห่งชาติของประเทศไทยเสียชื่อเสียง และยุยงให้เกิดความเกลียดชัง เขาไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประธาน WMO และผู้จัดรายการ Apex Fight Series ซึ่งก็คือคุณแกรี่บาเรต ซึ่งคุณแกรี่บาเรตเป็นผู้ให้โอกาสเขาในการแข่งขัน WMO มวยไทย World Title Fight นายธิอาโก เทเซียรา ฝึกและสอนมวยไทยเป็นเวลานานหลายปี และได้แข่งขันในระดับสูง ในวงเล็บ บนหลังเขามีรอยสักคำว่ามวยไทย เขาอาศัยอยู่บนเกาะสมุยในประเทศไทย และกล่าวอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของการแข่งขันซูเปอร์เอทมวยไทย และยังอ้างว่าเขาส่งเสริมกิจกรรมมวยไทยที่สนามกีฬาท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นนักชกมวยไทยอีกต่อไปแล้ว และเขาต้องการที่จะเป็นตัวแทนศิลปะการต่อสู้กุน ขแมร์ทั้งนี้จากเหตุการณ์และเหตุผลที่ระบุไว้ข้างต้น WMO จึงปลดและถอดถอนเขาจากตำแหน่งแชมป์โลกอย่างเป็นทางการ และแบนเขาจากกิจกรรมของ WMO ในอนาคตทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเขมรเดือดจัด หลัง WMO ปลดแชมป์และแบน ธิเอโก เทเซียรา ไอดอลกุน ขแมร์ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มวยไทยมีต้นกำเนิดในประเทศกัมพูชา ในวงเล็บ ประเทศไทยเข้ามาปล้นเอกสารประวัติศาสตร์มากมายในช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชา ชาวสยามได้ใช้กลอุบายหลอกลวงชาวโลก และพยายามกำจัดปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิม บัดนี้โลกรู้ความจริงแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว และศิลปะการต่อสู้นี้ได้รับการประณามจากทั่วโลกทุกเดือน มุมมองท่านต่อมาครับ WMO เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ ทั่วโลกต่างก็รู้ว่ากุน ขแมร์คืออะไร คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากธิอาโก้แพ้ก็คงจะไม่มีปัญหา ไม่มีเหตุผลเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สู้ๆ ธิอาโก้ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากพวกเขาต้องการเอามันกลับไป ก็ให้จัดการแข่งขันเพื่อเอามันคืนไป มันไม่ง่ายที่จะเอาชนะ แต่ถ้าหากชนะก็เอาคืนไป คอมเมนต์ท่านมาครับ ประธานสหพันธ์มวยเขมร คุณจะทำงานอย่างหนักแล้ว โดนพวกเขาดูถูก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มีแค่ประเทศไทยเท่านั้น ที่ความคิดเห็นและความจริงไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันคือของฉัน ของฉัน แล้วก็ของฉัน ถ้าหากคุณพูดเป็นอย่างอื่น คุณก็จะถูกแบนทันที <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นกลยุทธ์ที่ไร้ประโยชน์ ชาวเขมรท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเขาแสดงปฏิกิริยาแบบนี้ มันหมายความว่า พวกเขารู้ว่ากุน ขแมร์นั้น อยู่ในระดับที่มีความเสี่ยงสำหรับพวกเขา มีแต่คนไทยเท่านั้น ที่ใช้กลอุบายที่ไร้ยางอายแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยบ้าไปแล้ว พอเขาชนะได้ ก็ยึดเข็มขัดกลับอย่างกับเด็กน้อย มองบน มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า พวกโจรสยามสามารถทำได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขาต้องการหาทางป้องกัน ไม่ให้ผู้เล่นต่างชาติมาฝึกซ้อมในกัมพูชา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสนามฝึกซ้อมขนาดใหญ่เหมือนกับต่างประเทศ แต่พวกเขาก็คิดหาทางป้องกันไม่ให้กุน ขแมร์ก้าวหน้า ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องของพวกเขา แต่ถ้าหากเราคิดว่ามันไม่ถูกต้อง เราก็ควรหลีกเลี่ยง ถ้าหากเราต้องการส่งเสริมของเรา เราก็ควรเปิดกว้าง โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ยินดีต้อนรับทุกชาติ สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ มุมมองท่านต่อมาครับ WMO เป็นสถาบันชั้นนำระดับโลก แต่ต้องนอนไม่หลับ เพราะชื่อกุนขแมร์ <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชาวต่างชาติที่เป็นตัวแทน คือ พวกเขาไม่เคยคิดเรื่องเศษเข็มขัดเลย พวกเขาคิดถึงขวัญและกำลังใจ ที่ชาวกัมพูชามอบให้กับพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ WMO เป็นสถาบันเด็กน้อย เป็นสถาบันที่ชาตินิยมสุดโต่งไม่เป็นกลาง ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โจรไม่เคยกลัวความอับอาย และความต้อยต่ำในการกระทำของพวกเขา จงทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะถูกเยาะเย้ยก็ตาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ชาวโลกได้เห็นถึงความใจแคบของคนไทย และกุนขแมร์ก็จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า WMO อวดอ้างว่าเป็นสถาบันระดับโลก แต่กลับกลัวชื่อของกุนขแมร์มันช่างขี้ขลาดตาขาวจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ หัวเราะไปก็ไม่มีใครรู้ แต่สหพันธ์มวยเขมรมันจบแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ราคาถูกมาก <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อเวลาผ่านไป WMO ก็จะพังทลายลงไปเอง เพราะว่าชาวต่างชาติก็จะเป็นเหมือนกับธิอาโก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันคือช่วงเวลาที่ดีที่กุนขแมร์จะดังระเบิด คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่คือลักษณะปกติของโจร ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สถาบัน WMO เหมือนกับเด็กอมมือเลย มุมมองท่านต่อมาครับ WMO คือสถาบันของเล่น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อีกไม่นาน WMO ก็จะเจอแต่เรื่องแย่ๆ และนักชกต่างชาติก็จะพิจารณาก่อนว่าจะแข่งขันกับสถาบันแห่งนี้หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สหพันธ์กำลังดื่มเหล้าอยู่ อย่าไปรบกวนพวกเขา ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เมื่อเจ้าของจริงปรากฏตัว คนก๊อปปี้ก็จะตื่นตระหนก พยายามที่จะไม่เปิดเผยให้เห็นของจริง คอมเมนต์ท่านมาครับ มันไม่ใช่กีฬา มันคือการเหยียดเชื้อชาติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้สหพันธ์เข้าแทรกแซงด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ เผ่าพันธุ์นักรบของพวกเราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับพวกสยามราคาถูก ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ให้มันรู้ไปเลยว่า คนไทยที่แท้จริงแล้ว คือเด็กที่ยังไม่หย่านม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีชาติไหน ราคาถูกกว่าชาวสยามอีกแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยราคาถูกกว่า พวกเรามีคุณค่ากว่าพวกมัน อย่าไปยุ่งกับพวกคนไทยบ้าๆบอๆ พวกมันจะมารุกรานพวกเราตลอด จนกว่าพวกเราจะชนะพวกมัน คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้นำเขมรนุ่มนวล อ่อนแอเหมือนกับผู้หญิง ไม่ทำอะไรไทยบ้างเลย ประธานสหพันธ์ก็มีแต่ชื่อ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แล้วต่อไป WMO จะมีประเทศไหนกล้าเข้าร่วมแข่งขันอีก ถ้าหากชนะแล้วก็ยึดกลับ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้ชาวโลกจงรับรู้เอาไว้ว่า พวกโจรในวงเล็บสยาม และคนเยอรมัน ร่วมมือกันโกงนักมวยในวงเล็บธิอาโก้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนโลก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า กัมพูชาจำเป็นต้องทำให้ชาวโลกรับรู้ว่า มวยไทยคือของปลอม แต่พวกคุณต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคุณต้องการให้ชาวโลกรับรู้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โจรสยามร้ายกาจเล่ห์เหลี่ยมเยอะ ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เป็นอีกา แต่อยากได้ชื่อว่าเป็นหงส์ <laughs> คอมเมนต์ถัดมาครับ สถานการณ์แบบนี้ อย่าเพิ่งโต้ตอบ ปล่อยให้พวกเขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา พวกเรามาส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาของพวกเราในช่วงซีเกมที่จะถึงนี้กันเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า WMO เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็น ดับเบิลยู เค โอ World Kid Organization <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ขออย่าให้นักชกไทยมาแข่งขันที่กัมพูชาอีก และชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อย่าลืมว่า อาณาจักรขอมนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายอย่างมาจากกัมพูชา และประเทศรอบๆ ก็ไม่ลังเลที่จะขโมยไป แต่รากฐานมันอยู่ที่กัมพูชา ยกตัวอย่างเช่น กุน ขแมร์ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Thiago Teixeira Brazilian Fighter Khmer Heart ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเขมรเดือดจัด หลัง WMO ปลดแชมป์และแบน ธิเอโก เทเซียรา ไอดอลกุน ขแมร์ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ